เหนื่อยแทนทหารแนวหน้า บิ๊กเล็ก ให้เจรจา-เตือน-ยิงตรง หากเขมรรุกล้ำ ที่กองบัญชาการกองทัพไทยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุถึงการแก้ปัญหาสแกมเมอร์โดยเฉพาะการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกหลอกไปทำงานว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ได้สั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศใช้กลไกกระทรวงการต่างประเทศในการตรวจสอบข้อมูลและการปฏิบัติงานในด้านนี้จะต้องขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการปราบปรามสแกมเมอร์ที่รัฐบาลตั้งขึ้นแต่หากรัฐบาลมอบหมายให้กองทัพดำเนินการก็พร้อมสนับสนุนงานด้านนี้ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีการประสานมาและยังอยู่ในขั้นของกระทรวงการต่างประเทศดำเนินการซึ่งทราบว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่ส่วนกรณีที่กัมพูชาใช้สงครามข่าวสารและปล่อยเฟกนิวส์รายวันเรื่องนี้ทางกัมพูชามีการเตรียมสร้างสถานการณ์และวางทุกอย่างไว้หมดแล้วพร้อมย้ำว่าไทยไม่มีการสร้างสถานการณ์แต่ยึดตามข้อเท็จจริงพร้อมย้ำว่าได้พยายามชี้แจงเรื่องต่างๆด้วยความรวดเร็วเช่นการนำคณะผู้สังเกตการณ์หรือ AOT ลงพื้นที่และทีมโฆษกของกระทรวงกลาโหมก็จะพยายามชี้แจงข่าวสารให้รวดเร็วขึ้นพร้อมทั้งปรับการชี้แจงของกองทัพให้เป็นเอกภาพมากขึ้นแต่ต้องขอความเห็นใจเพราะในบางเรื่องต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงดังนั้นเพื่อให้เกิดความรวดเร็วถ้ามีประเด็นเกี่ยวข้องกับเหล่าทัพใดก็ให้เหล่าทัพนั้นเป็นผู้ชี้แจงส่วนกรณีการมอบนโยบายให้กองทัพเตรียมพร้อมสูงสุดหากเกิดสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำว่าไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดการปฏิบัติแต่ทั้งนี้ถ้ามีกำลังของฝ่ายกัมพูชารุกล้ำเข้ามาฝ่ายไทยก็จะปฏิบัติตามกฎการใช้กำลังเริ่มจากการเตือนด้วยวาจาแต่หากยังรุกล้ำก็จะยิงเตือนและถ้ารุกล้ำเข้ามาอีกก็ต้องยิงตรงส่วนกรณีที่กัมพูชานำเชลยศึกที่ถูกปล่อยตัวไปมาอยู่ในพื้นที่แนวหน้าเพื่อสร้างสถานการณ์นั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่ากองทัพยังไม่ดำเนินการใดๆแต่ได้ประสานกระทรวงการต่างประเทศให้ประณามการกระทำดังกล่าวเพราะการทำลักษณะนี้ผิดอนุสัญญาเจนีวาซึ่งที่ผ่านมากัมพูชาได้ดำเนินการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาและอนุสัญญาออตตาวาหลายครั้งดังนั้นทางกัมพูชาก็คงไม่ให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้แต่ขอยืนยันว่าไทยก็ต้องประณามต่อไปเพื่อเป็นการเก็บรวบรวมประเด็นเหล่านี้ไว้เมื่อถึงเวลาจำเป็นอย่างน้อยการประณามจะทำให้กัมพูชาขาดการยอมรับจากนานาชาติและขาดความน่าเชื่อถือทั้งนี้หากกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยเมื่อไหร่จะดำเนินตามกฎการใช้กำลังอย่างแน่นอนส่วนไทยจะใช้กรณีนี้เพื่อแสดงให้เห็นเหตุจำเป็นที่จะไม่ปล่อยเชลยศึก 18 คนที่เหลือหรือไม่นั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมย้ำว่าไทยไม่ได้ใช้เรื่องนี้มาเป็นตัวกำหนดแต่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ว่าหากกัมพูชายังไม่สิ้นสุดความเป็นปรปักษ์ก็ไม่สามารถปล่อยตัวเชลยศึก 18 คนได้